เส้นทองที่เราต้ม IC เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเป็นกรดซัลฟูริกเห็นเส้นทองไหมคะนี่คือเส้นทองเนาะกระจกนี่ก็มีทองนะคะ
อาจารย์เคยสกัดทองได้มากที่สุดเนี่ยวันหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ปี 60 ตอนโควิดเข้ามาปีแรกนะครับปีนั้นผมทำทองได้ 8 กิโลต่อ 1 ปี แต่ต่อวันเนี่ยได้ 1-2 โล
ต่อวันที่เคยพีคๆใช่ไหมครับ
ครับตอนครั้งแรกเลยโลหนึ่งก็1.7 ล้าน 1.8 ล้านอันนั้นเป็นเงินเขานะผมได้ 20% ก็คือช่วงนั้นผมจะได้ประมาณครั้งละแสนถึง 200,000 ผมใช้เคมีแค่ประมาณ 3-4 พันบาทเองได้ทองโลกว่าๆแหวนหรือสร้อยคอเนี่ยมันจะ
บาทเนี่ย
96 เราทำให้เป็น 99.xx นะครับมันสูงขึ้นเวลาขายเนี่ยมันก็จะบวกค่าเขาเรียกค่าเปอร์เซ็นต์มันถ้าได้ทอง 99 ขึ้นไปมันจะได้บวกอีก1,000ก็คือถ้าผมขายทีละโลก็คือ1,000 กรัม1,000 กรัมผมก็ได้อีกเอา 1,000 คูณ 40 บาทอันนั้นก็ได้ค่าน้ำยาแล้วไอ้ 20% ที่เหลือคือกำไรล้วนๆเนี่ยข้างในของแรมจะเป็นทองแบบนี้
แรมก็มีทอง
นี่ไงแรมตัวนี้1ตัวมีแค่นี้เพราะฉะนั้น1โลของอันนี้จะได้ 1-2 กรัมก็เป็นเงินประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทในนี้มีทองในเมาส์เนี่ยจะมี IC กับตัวที่ส่องแสงเนี่ยตัวนี้ทองจะหนาอยู่ถ้ามีเฉพาะหัวมันมาเนี่ย1ขีดได้เนี่ย1กรัมกว่าๆก็ในซิมมือถือก็มีแต่ต้องใช้เยอะปริมาณเยอะ
อลังการงานทองจากขยะรีไซเคิลคลิปดีพี่ดีขออนุญาตเช็คอินบ้านโพนสิมตำบลย่างขี้นกอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีมาอยู่กับอาจารย์ที่ครับเดี๋ยวผมสิไขความลับให้น้องเมืองวาคนเห็นจังไหนครับอาจารย์ครับได้ยินว่าอาจารย์สามารถรีไซเคิลเศษสิ่งเหลือใช้ให้มันเป็นทองอาจารย์เอามาจากไหนครับช่วยบอกพี่น้องหน่อยครับ
ตอนนี้ที่หาง่ายที่สุดใกล้ตัวเราก็จะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ครับก็เอาที่อยู่ใกล้ตัวเราเนาะอย่างเนี้ยอันนี้เป็นแผงคอมพิวเตอร์นะครับที่ไม่ใช้แล้วเวลาเราเอามาเนี่ยเราจะมองทองเป็นสองแบบนะครับก็คือแบบที่มองเห็นเลยเนี่ยสีทองอย่างนี้นะครับนี่สีทองแบบนี้ครับ อันนี้มองเห็นเลยนะครับก็คือถ้าเราแกะออกจากตรงนี้เปิดออกมาก็เป็นสีทองเราก็จะแบ่งก่อนว่าเป็นทองที่มองเห็นกับทองที่เรามองไม่เห็นนะครับก็คือตัว IC ที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยนะครับดำๆเนี่ยเขาเรียก IC นะครับเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่เรารู้ว่ามันมีเพราะว่าเราเรียนมาทางอิเล็กทรอนิกส์เรารู้ว่ามันมีแต่เราเอาออกไม่ได้ณเวลานั้นเราออกไม่ได้จนเราค้นพบวิธีเอาออกเนี่ยเราก็จะเห็นทองแบบนี้นะครับอยู่เพราะฉะนั้น IC ทุกตัวเนี่ยมีทองหมดแต่มีมากน้อยต่างกันก็คือบางชนิดให้ทองเยอะบางชนิดให้ทองน้อยอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เนี่ย1กิโลเนี่ยของมันเนี่ยได้ทอง8-12 กรัม แต่อย่างพวกนี้ก็โลนึงก็อาจจะได้กรัมเดียวเพราะฉะนั้นเวลาเลือกมาทำเนี่ยมันมีทั้งเลือกได้และเลือกไม่ได้ถ้าเลือกได้ก็คือจะมีคนเอามาขายเราแบบนี้เป็น1กิโลก็ทำได้เลยถูกไหมฮะแต่เลือกไม่ได้ก็คือเอาบอร์ดมานั่งแกะก็ต้องเอา IC ทั้งหมดเลยมาทำ Data ก็จะไม่นิ่งแต่ได้แน่นอนปัจจัยในการทำเนี่ยก็คือ 1 พื้นที่ 2 อุปกรณ์และเคมี 3 องค์ความรู้ในการทำเพราะของอยู่บนนี้ทำไม่เหมือนกันสักอย่างจะทำไม่เหมือนกันนะครับอย่างทองเนี่ยถ้าเป็นสีทองแบบนี้เราจะใช้วิธีลอกการลอกก็5อย่างละลอกด้วยกรดลอกด้วยด่างนะครับสกัดด้วยหลอมรวมวันนี้เราจะทำไอ้ตัวนี้กันอันนี้เขาเรียก IC นะครับอยู่ในบอร์ดต่างๆเนี่ยเราก็สกัดออกมาก่อนก็คือแคะเอามันออกมาทุกตัวเลยนะครับแล้วก็เอาไปผ่านขั้นตอนกรดตอนนี้ที่เขากำลัง ทำอยู่ก็คือเป็นการต้มซัลฟูริกกำลังทำตอนนี้เราจะต้องเอามลทินออกเอาพลาสติกออกก่อนครับเอาพลาสติกออกเสร็จปุ๊บเราจะเห็นอะไรฮะเห็นขาที่เป็นทองแดงกับเหล็กไหมก็ต้องเอาออกแล้วมันจะเหลือกระจกกับเส้นทองตอนนั้นถึงจะเอาทองออกมาเพราะกระจกเราไปต่อไม่ได้แล้วกระจกจะไม่ละลายในกรดกับเศษผ้าครับผ้าก็คือไอ้ตัวเนี้ยพอเราต้มแล้วมันจะเป็นใยผ้าทองเส้นจะอยู่ในนี้เพราะว่าเขาจะต้องใช้เส้นทองในการต่อกับทองแดงกระจกกับทองแดงเนี่ยมันต่อกันไม่ได้เขาก็ต้องใช้ทองประสานเอา
น้ำยาที่เราเอามาสกัดทองเนี่ยมันชื่อน้ำยาอะไรครับ
วันนี้ที่เราใช้เนี่ยมันมีขายทั่วไปนะครับที่เขาเททรายล้างเขาก็จะใช้กรดตัวหนึ่งที่เรียกว่ากรดเกลือไปกัดมันที่เป็นฟองๆนะก็คือก็มีขายตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปก็ใช้นะครับอย่างไนตริกหรือซัลฟูริกเนี่ยก็จะใช้ในสวนยางใช้ในแบตเตอรี่รถยนต์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือดาบสองคมก็คือมันมี2ด้านถ้าคุณเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปเทใส่พื้นที่ทั่วไปมันก็คือมลพิษถูกไหมฮะแต่อยู่ที่เนี่ยเราจะบำบัดก็คือเราจะใส่ถัง200ลิตรไว้ไม่ได้เทลงพื้นนะเวลาเราสกัดเสร็จเนี่ยเราจะรวมไว้เพราะเราก็สงสัยว่าทองมันยังเหลือทีนี้การบำบัดกรดเราก็เอาด่างใส่เติมปูนขาวหรือโซดาไฟลงไปให้มันได้7ตะกอนจะตกทุกตัวเลยแล้วน้ำก็จะใสซึ่งน้ำตัวนั้นเนี่ยส่งตรวจแล้วเนี่ยมันจะไม่มีโลหะหนักเหลืออยู่เราสามารถลดต้นไม้ทำอะไรได้ปกติผมอยากให้มองเรื่องความเป็นจริงเพราะว่าผมสอนข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตั้งเป้าหมายแล้วก่อนว่าเราอยากได้อะไรบางคนเนี่ยเห็นทองแล้วบอกอยากได้ทองอยากได้ทำทองจริงๆไม่ได้ต้องการทองครับต้องการรายได้เพราะฉะนั้นถามก่อนว่าเราอยากได้รายได้เพิ่มหรือว่าอยากได้การเรียนอย่างคนที่ถือของมาหาผมเนี่ยส่วนมากจะมาเช็คข้อมูลว่าไอ้ตัวนี้ควรจะขายเท่าไหร่อย่างสมมติเอาแรมมาโลนึงเนี่ยทำได้เงินเท่าไหร่พอเราทำเสร็จก็ป้อนข้อมูลกลับไปมันได้เต็มที่ 1,200 บาทแต่คนที่อยากมีรายได้พอเรารู้ว่าแรม 1,200 คุณจะกล้าซื้อ 1,200 มาทำไหมก็ไม่กล้าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่คุณได้มาราคาต่ำแล้วขายเลยเนี่ยมันคือรายได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปมุ่งที่เงินหรือทองหรือที่มูลค่าของมันนะครับให้ดูว่าเราอยากได้อะไรถ้าอยากได้ความรู้ก็ถือมาทำแต่ถ้าอยากได้เงินไม่ต้องมา
ก็ เอาไปขายเลย
เอาไปขายเลยมีบอร์ดโทรศัพท์5โลพอทำไหมที่ถามมานะพอทำไหมครับก็โหลบอกไงถ้าขายได้โลละ 1,500 แต่ถ้ามาทำเนี่ยกิโลนึงจะหายไปกิโลละ400 บาทจะไปลดมูลค่ามันทำไมแต่ถ้าอยากรู้ว่า5โลได้ทองเท่าไหร่ก็มาต้องโทรมาก่อนฟาร์มเนี่ยชื่อบ้านไร่ชายทีหมู่ 5 ตำบลยางขี้นกอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลครับผมเบอร์โทรก็ 0646547993 แล้วก็เจอผมได้ทุกช่องทางนะครับมี YouTube มี TikTok มี Facebook นะครับมีกลุ่มเรียนด้วยกลุ่มเรียนตอนนี้ 30,000 คนละนะครับในกลุ่มไลน์ก็ประมาณจะ 2,000 ละครับผม